สวัสดีครับที่เห็นอยู่ต่อหน้าผมในขณะนี้นะครับ เป็นหม้อต้ม น้ำเดือดไวนะครับ มีลูกค้า นะครับท่านหนึ่งนะได้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ได้สั่งมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น นะก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นโมเดลล่าสุดนะฮะ มีระบบการนะครับ ทำให้แก๊สร้อนนะฮะทำให้น้ำร้อน นะครับ ตัวนี้ถังนี้น่าจะอยู่ประมาณ800 ลิตรนะฮะ800 ถึง 1,000 ลิตรนะฮะก็ยังไม่ได้คำนวณปริมาตรเลยฮะ นะครับ ก็ลูกค้าก็ ให้ติดนะฮะ เกจวัดอุณหภูมิ2ตัวนะครับ ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างนี้ครับด้านล่างนี้ตัวหนึ่งนี่ฮะตรงนี้เลยฮะ แล้วก็มาช่วงบนนี้อีกตัวหนึ่ง ส่วนตัว nipple ที่ติดอยู่เนี่ยจะเป็นแท่งแก้วนะครับนะก็ใส่ตัวล็อกป้องกันนะฮะไม่ให้อะไรเข้ามานะทำให้แท่งแก้วหักนะครับ มองเห็นชัดเจนครับ ด้านบนนี้จะต่อ ตัวนี้นะครับเป็น ทางน้ำเข้านะฮะ ใช้ ท่อขนาด2นิ้วนะครับเป็นเกลียวนอกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ที่ลูกค้าขอไว้นะครับเป็นเกลียวใน2นิ้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบานพับปิดเปิดนะครับ รายละเอียดยังไม่ได้เก็บ คราบของการเชื่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาเปิดนะฮะขออนุญาตครับ นี่ครับ นี่เป็นรอยเชื่อมนะฮะยังไม่ได้เก็บ ครับแจ้งให้ทราบประมาณเบื้องต้น ตอนนี้ครับ ข้างล่างก็รอการเก็บ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เชื่อมปิดหมดแล้วนะครับ นะฮะ เชื่อมปิดหมดครับ